สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการใช้อุปกรณ์ที่เราปลูกผักปลูกต้นไม้ไว้นะคะ เราใช้อย่างคุ้มค่าค่ะ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะคะ เราจะมีภาพเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ตัวอย่างเช่นหม้อหวดที่นึ่งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ตะกร้าที่เราปลูกเคราฤาษีกับสับปะรดสีนะคะ รวมถึงตะแกรงพัดลมที่เราปลูก เคราฤาษีไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมอายุการใช้งานกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูภาพเปรียบเทียบกันนะคะว่าหม้อหวดใบนี้ที่ปลูกอโกนิมากับปลูกสับปะรดสีนะคะ ภาพไหนก็จะสวยปลูกอะไรก็สวยค่ะ เพราะหม้อหวดเขามีทรงที่สวยแล้วก็ ทรงที่แปลกแล้วก็น่ารักนะคะคล้ายๆเป็นกระถาง ถ้าเราเอาหม้อหวดมา ประยุกต์หรือว่าดัดแปลงใช้นะคะ ก็จะสวยงามและแต่งสวนน่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยค่ะ ค่ะคลิปนี้เราก็เอาภาพความสวยนะคะ ของสิ่งที่เรา DIY ไว้ค่ะ มาให้เพื่อนๆได้ชื่นชมกันเลยละค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นหม้อหวดนะคะ ปลูกอะไรเขาก็แตกหน่อนะคะ ข้างในนี้ก็แตกอีกหนึ่งหน่อแล้วนะคะ อันนี้ก็แตกอีกหนึ่งหน่อแล้วค่ะ ค่ะ มุมนี้นะคะตะกร้าใบนี้นะคะ เราใช้มา เกือบ2 ปีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามีภาพเปรียบเทียบด้านซ้ายมือนะคะ ที่เราใช้เขามานะคะ ภาพนั้นก็คือเราปลูก watercress นะคะ แล้วก็อีกภาพหนึ่งก็จะเป็นปลูกเดฟนะคะ แต่ปลูกเดฟนี่เรายังหาภาพไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเรามีภาพเปรียบเทียบให้ดูนะคะตะกร้าใบนี้ใช้แล้วคุ้มมากเลยนะคะ
และมุมนี้นะคะก็คือฝาครอบพัดลมค่ะ ฝาครอบพัดลมมุมซ้ายมือนะคะ เราใช้เมื่อปี 2021 นะคะ ส่วนฝาครอบพัดลมที่เหลือแล้วก็เคราฤาษีที่แห้งๆนะคะ ที่เราตัดแล้วมาขยาย เราก็ใช้ในปีนี้นะคะ ก็ คือเราใช้ของแบบให้สร้างคุณค่าให้เขา มีคุณค่าอย่างสูงสุดเลยละค่ะ ใช้ได้คุ้มนะคะ อย่างเช่นตะกร้าขนมจีนใบนี้เราก็ใช้มาคุ้มมากเลยละค่ะ เมื่อเราซื้อขนมจีนมาทานแล้วตะกร้าที่เหลือเราก็เก็บไว้นะคะ แล้วก็มาแต่งสวนเก๋ๆแบบนี้ค่ะ ค่ะคลิปนี้เอาการใช้อุปกรณ์อย่างคุ้มค่ามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เมื่อเราใช้ของให้เกิดประโยชน์แล้วเราก็สามารถตกแต่งมุมต่างๆ ในสวนในบ้านให้ดูน่ารักด้วยเลยค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์ที่เหลือใช้นะคะ เขาก็มีคุณค่าในตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ